สวัสดีค่ะ ก็ อยากลองทำวิดีโอแบบรีวิวดูบ้าง คนเรามันมักจะมีของที่เราใช้แล้วมันดีใช่ไหม เราก็อยากจะบอกต่ออะไรเงี้ย ที่จะมาแนะนำเป็นครีมกันแดดสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะ ปิงใช้ตอนที่ ช่วงที่ปิง หน้าเป็นเห่อเป็นแพ้เป็นเคยเป็นสิวเต็มหน้านะคะ สภาพหน้าแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเป็นสิวเป็นแค่แบบเป็นฮอร์โมนเป็นสิวแบบเป็นบางจุดเฉยๆเงี้ย พอดีมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบ เห่อขึ้นมาเต็มหน้าเลย แล้วก็ได้ไปหาหมอมีการแก้ไขนู่นนี่ ว่าจะทำวิดีโอที่ ให้ความรู้อะค่ะ ที่ปิงประสบการณ์ของปิงเองที่ กู้หน้าคืนมายังไง ตัวแรก เป็น Eucerin Sun Protection 60 บวกนะคะ เป็น Sun Fluid มันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบน้ำ ต้องเขย่าก่อนค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะ ถ้าถามประสิทธิภาพในการแต่งหน้ามันแบบ หายไปกับผิวเลย แล้วไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะด้วย ข้อเสียของตัวเนี้ยค่ะ มันแสบตามาก น้ำตาไหลตลอดเวลาเลย เฮ้ย หรือว่าเราทาแบบใกล้บริเวณรอบดวงตาเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าค่ะ คือเว้นแล้ว เว้นทาแบบโหห่างจากตา พอมันโดนความร้อนมันไหลลงมา ตกลงมาใส่ตา มันก็เกิดการแสบ เพราะฉะนั้น ตัวนี้สำหรับปิงนะคะ มันไม่ work แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่แสบตาอะไรเงี้ย ใช้มัน work จริงๆ เพราะมันแบบ กลืนหายไปกับผิวจาก Eucerin แสบตาก็ เปลี่ยนมาใช้เป็น La Roche-Posay นะคะ เห็นปะ เป็นครีมกันรังสี UVB บวก UVA SPF เนี่ยเป็น 50 บวกนะคะ Sensitive Skin นะ อย่างนี้เลยนะ ออกมาเยอะเชียว แล้วมันหนามาก คือปาดยังไงปุ๊บใช่ปะ มันก็ไม่หายอะเนี่ยมัน สำหรับคนที่หน้ามันนะคะ ข้ามไปเลยนะคะ ไม่ช่วยเรื่องควบคุมความมันแน่นอน เหนียวมาก หน้าไหลแบบเละ ถ้าสำหรับคนหน้าแห้ง หรือว่าแบบต้องการการปกป้องใช้ได้ค่ะ ตัวนี้ใช้ได้ ครีมกันแดดตัวที่ 3 นะคะ Sun Pray นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกเนาะ Super Block นะคะ Full Protection เลยนะคะ ให้การปกป้องแบบเต็มที่ แล้วก็ เนื้อเป็น Liquid นะคะ เป็น Watery Liquid นะคะ ลิ้นพัน สามารถทาหน้าได้แล้วก็ทาตัวได้นะคะ ส่วนเนื้อตัวเนี้ยจะเป็นตัวเดียวกับคล้ายๆตัวนี้เลย ตัว Eucerin นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย จะ ไม่แสบตาเนาะ เนื้อเหลวกว่ามาก เป็นแบบเป็นน้ำที่มันเคลมไว้นะคะ แล้วก็พอทาเสร็จใช่ปะ ก็หายกลืนไปกับผิวนะคะ มาตัวนี้เลยค่ะ เป็น ครีมกันแดดตัวปัจจุบันที่ใช้มาตลอดทั้งปี ยังอยู่กับเราอยู่ เรกตาเบนนะคะ SC SPF 40 นะคะ 40 เป็น sunscreen แบบ control gel เราไม่ค่อยเห็นนะครีมกันแดดที่มาในลักษณะแบบเป็นเจล ก็เลยแบบน่าสนใจในการซื้อเราติดตามของพี่นีน่านะคะ channel ของเขาค่ะที่เป็นนีน่า Beauty World ค่ะ ช่วงนั้นนะเหมือนพี่เขาจะแบบแนะนำครีมกันแดดตัวเนี้ย เราก็เหมือนได้ดูคลิปไปแล้วก็เฮ้ยมันแปลกดีครีมกันแดดเนื้อเจล พอไป ลองดูตอนแรกคิดว่าบ้านไม่มีไงอยู่เชียงใหม่ก็นึกว่าแบบมันจะไม่มีขายหรือเปล่า ก็ลองไปดูที่วัตสันนะคะ ปรากฏ เฮ้ยมันมีอะแกแล้วแบบมันตั้งอยู่นานแล้วด้วย เราไม่ได้สังเกตด้วยแล้วก็คือเราไม่รู้อะค่ะไม่ได้ศึกษาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันเป็นครีมกันแดดหรออะไรเงี้ยใช้มาตั้งแต่ มิถุนากรกฎาอันนี้คือจะหมดแล้วจะหมดจริงๆละ นี่จะหมดแล้วเนี่ย เจลขุ่นๆนะคะ แล้วก็ เกลี่ยงให้เป็นเหมือน primer อะเนี่ยมันจะมันๆนิดนึงนะคะตอนแรกทุกคนจะเฮ้ยทำไมมันๆแบบฉันใช้แล้วน่าจะมันหรือเปล่ามันไม่เหมือนครีมกันแดดทั่วไปอะค่ะที่ มันทิ้งความมันไว้อะเวลาลงรองพื้นมันทำให้เราเกลี่ยงง่ายคือเคลือบผิวเราแล้วก็เหมือนอำพรางรูขุมขนได้นิดนึงไม่ได้แบบ คุณสมบัติเท่า primer ถ้าคนผิวมันใช้ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้แต่ว่า ถ้าเป็นห่วงว่ามันจะมันหรือทิ้งร่องรอยความมันไว้เยอะทาผิวไปปุ๊บรอสัก ระยะหนึ่งอะค่ะให้มันซึมเข้าผิวแล้วเราก็ใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดทั่วใบหน้าแล้วก็เอากระดาษซับหน้าเช็ดเช็ดเช็ดออกแล้วก็ค่อยลงรองพื้นมันก็เป็นการช่วยให้ น้ำมันส่วนเกินที่อยู่ในตัวเนี้ยค่ะมันออกมาเนาะ ที่สำคัญไม่แพ้ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะแล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะเขาเขียนว่า free paraben เนาะแล้วก็ perfume free นะคะเป็น กันน้ำด้วยนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นครีมกันแดดที่ปิงแนะนำนะคะเป็น4ตัวที่สำหรับคนผิวแพ้ง่ายเนาะ เนี่ยค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดเราก็ชอบตัวนี้เป็นลูกรักเรานะคะขอบคุณนะคะที่ ดูรีวิวของปิงเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเนาะเพราะว่าคนผิวแพ้ง่ายก็ ไม่กล้าใช้อะไรไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น เราควรจะดูแลผิวของเรานะคะให้มันปลอดภัยเนาะจากสารเคมีต่างๆนะคะ โอเคค่ะไปละบ๊ายบาย ไว้ วันหลังถ้ามีอะไรใช้และดีเนาะก็จะมาบอกแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะที่ทนฟังบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ